ฝรั่งสงสัย กัมพูชากับลาวทำไมประชากรน้อยกว่าเมืองไทย มันทำให้รู้สึกประหลาดใจ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาไปส่องความคิดเห็นเกี่ยวกับ ฝรั่งที่ตั้งคำถามว่าทำไมประชากรเนี่ยน้อยกว่าเมืองไทยนะครับผมไปดูกันหน้าฟังความเห็นเลยละกันนะฮะความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า อายุขัยของคนลาวและกัมพูชาสั้นกว่าประเทศไทย จากการแพทย์ที่ยังไม่ดีพอ ยาขาดคุณภาพ การเข้าถึงสุขอนามัยยังมีน้อย อาหารการกินไม่สะอาด เลยทำให้คนตายมีมากกว่าคนเกิด และอีกปัจจัย คือประชากรก็อพยพออกจากประเทศเยอะ ในประเทศจึงมีแต่คนชรา นะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ประวัติศาสตร์ อุษาคเนย์ถ้าอาณาจักรไทยรบชนะ ก็มักจะกวาดต้อนผู้คนกลับไปอาณาจักรของตัวเอง เพราะสมัยก่อนทรัพยากรบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนเก่งๆเนี่ย เช่นช่างฝีมือ จิตรกร กวี นักแสดงฟ้อนรำ นักดนตรีนะฮะ มีความสำคัญมากๆนะครับ อีกด้านความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ลาวประชากรน้อยมีสาเหตุสำคัญคือ สังคมลาวส่วนใหญ่เป็นสังคมขายแรงงาน ลูกจึงเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน และอาชีพเกษตรกรของลาวก็มีความไม่แน่นอน เรื่องที่ดินทำกิน วันดีคืนดีที่ดินกลายเป็นของนายทุนบ้าง เป็นของชาวต่างชาติบ้าง ความนิยมมีลูกเยอะเพื่อช่วยกันทำไร่ทำนาอาจไม่มีกินได้ง่ายๆ จะไม่ให้น้อยได้ยังไง เพราะไทยเราต้อนมาหมดแล้ว ตอนเสียพื้นที่ให้ฝรั่งเศส แล้วอีกอย่าง คนแต่ละภาคของไทยจะทำงานและรักษาวัฒนธรรม และส่งเสริมดีกว่า ประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างลาวอีสานวัฒนธรรม มาจากที่เดียวกันนะฮะ แต่ภาคอีสานเนี่ยบ้านเรากลับทำได้ดีกว่า และรักษาวัฒนธรรม และส่งเสริมได้ดีกว่า ไอ้ที่ดังๆมวยไทยอาหารไทยวัฒนธรรม ก็เป็นฝีมือคนไทยทั้งนั้น ต่างชาติรู้จักก็เพราะไทย แล้วแบบนี้มันยังจะมาบอกต้นฉบับ ในเมื่อมาจากที่เดียวกัน จะทำไมไม่มีศักยภาพในการพัฒนา ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะเสียดินแดนฝั่งลาวให้ฝรั่งเศสร.5 ท่านต่อรองกับฝรั่งเศสว่าท่านจะยกดินแดนส่วนนั้นให้แต่สยามขอเวลาแค่2ปี ฝรั่งเศสก็ตกลงในเวลา2ปีนั้นร.5 ได้สั่งให้สยามกวาดต้อนชาวบ้านที่อยู่ฝั่งลาวให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเหล่านั้นมาตั้งรกรากอยู่ทางภาคอีสานแทน เพื่อไม่ให้ฝรั่งเศสใช้ผู้คนเหล่านี้หาผลประโยชน์ สร้างความเจริญให้ตัวเองหลังจากนั้นเราจึงมองว่าลาวเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องมาตลอด แต่กับเขมรนั้นไม่มีการกวาดต้อนผู้คนยกให้ไปพร้อมกับดินแดนเลย เพราะเผ่าพันธุ์นี้มันเลี้ยงไม่เชื่องเนรคุณ ตั้งแต่บรรพบุรุษสืบต่อกันมาชั่วลูกหลาน คนแบบนี้เอามาก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด มีแต่จะมาเป็นภาระให้ชาวสยามเปล่าๆ <laughs> ฮ่า ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ในสมัยโบราณสิ่งสำคัญคือจำนวนประชากรเพื่อใช้เป็นแรงงานและทำเกษตรกรไม่ใช่เขตแดนผู้ชนะสงครามมักกวาดต้อนชนชั้นสูงช่างฝีมือและประชากรในเขตเมืองนำกลับมาเป็นไพร่เพื่อการเก็บส่วยกลับมายังพื้นที่พังไทยเวียดนามเมียนมาทำเช่นเดียวกันในลาวการอพยพครั้งใหญ่อยู่ช่วงต้นรัตนโกสินทร์ถึงช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ช่วงฝรั่งเศสมาแบ่งแยกลาวออกไปมีการยกครัวคนลาวเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนมากส่วนกัมพูชาการอพยพครั้งใหญ่อยู่ในช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา อันเนื่องมาจากปัญหากบฏในเมืองพระนครทำให้ชนชั้นปกครองเนี่ยที่ยังรอดหนีตายเข้ามาในดินแดนของสยามซึ่งมีเครือญาติขอมสายละโวยังมีอิทธิพลอยู่แต่ประชากรกัมพูชาที่เหลือส่วนใหญ่จะโดนกวาดต้อนไปยังเวียดนามนะฮะ ไปต่อกันในความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ไทยพม่าเวียดนามคือมหาอำนาจแถบนี้คนเลยเยอะพอรบชนะดินแดนอื่นก็จะกวาดต้อนคนเข้ามาหรือคนที่อื่นที่เข้ามาทำมาหากินลาวเขมรเป็นแค่อาณาจักรเล็กๆคนก็อยู่น้อยมาตั้งแต่อดีตและมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขมรเนี่ยไม่เคยเป็นมหาอำนาจเพราะประเทศแค่นี้ไม่สามารถเป็นได้ ในอดีตสยามไปกวาดต้อนประชากรทั้งสองมาไว้ในไทยจำนวนมากและเขมรฆ่ากันตายมหาศาลและลี้ภัยสงครามอีกจำนวนมากส่วนลาวอดีตไม่นานมากมีสงครามในประเทศเหมือนกันทำให้ลี้ภัยสงครามมากมายและยังลี้ภัยการเมืองในเวลาต่อมาอยู่นะฮะ เนื่องจากตอนนี้ทั้งสองยังออกมาทำงานนอกประเทศอีกมากนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ตอนผมอายุ 29-30 ปีผมจำได้เลยในช่วงวัยเด็กย้อนกลับไปสักราวประมาณ 15 ปีขึ้นไปราวนั้นในยุคนั้นมีเรื่องการท้องวัยเรียนเยอะมากและจำได้เลยว่ารัฐบาลและสาธารณสุขทั่วประเทศไทยต้องให้ความรู้เด็กในโรงเรียนแจกถุงยางอนามัยเหมือนในยุคนั้นเขาต้องการให้ลดการท้องก่อนวัยเรียนเยอะมากในยุคนั้นนะฮะที่ท้องกันอาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ไทยเราเข้าข่ายมีผู้สูงอายุมากขึ้นจนมาช่วงหลังการใช้ชีวิตมุมมองวัยเท่าผมได้มีมุมมองที่ไม่ได้ต้องการมีลูก ช่วงนี้เรื่องโรคเอดส์ก็เยอะนะและวัยคนปัจจุบันการใช้ถุงยางเยอะก็เยอะมากๆและมีการกินยาคุมกำเนิดก็เยอะอาจจะมีผลด้วยไม่มากก็น้อยนะฮะ เมืองไทยเนี่ย เคยลำบากมากๆข้าวก็จะไม่มีกินนะฮะแทบจะไม่มีเลยไทยเจออะไรมากน้ำก็ไม่มีอยากรู้ไหมว่าเมืองไทยเนี่ยถึงมีอาหารมากมายและน้ำก็พระเจ้าแผ่นดินไงที่ทำให้คนไทยอยู่ดีกินดีทำฝนตกได้เองที่ไหนไม่มีน้ำก็ทำฝนให้ตกนะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ชนชาติผู้พ่ายแพ้สงครามตลอดกาลย่อมถูกกวาดต้อนมาเป็นทาสจนกลายเป็นพลเมือง ตอนขอมล่มสลาย ชนชั้นสูงก็อพยพมาหรือถูกหลอกลวง ถูกหลอมรวมเข้ามาชนชาติสยาม ส่วนพวกชนชั้นล่างหนีเข้าป่าตั้งบ้านเมือง บ้านเมืองเขมรในบันทึกฝรั่งคือมุงแฝกบ้านป่า บ้านเมืองในเขมรส่วนใหญ่มามีรูปร่างหน้าตาเหมือนไทย ตอนต้นรัตนโกสินทร์เพราะถูกขุนนางจากสยามที่ปกครองก่อสร้างเอาไว้ จนถึงพระราชวังก็มาจากกษัตริย์ตาตั้งจากสยาม อีกส่วนคือมันฆ่ากันเองถึงเกิดเยอะแต่คุณภาพต่ำอายุสั้นจากการขาดสาธารณสุขที่ดีนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ